อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ตะโจ พระพุทธเจ้าจงมาเป็นหนัง มังสัง พระธรรมเจ้าจงมาเป็นเนื้อ อัฐิพระสังฆเจ้าจงมาเป็นกระดูก ตรีเพชรคงคง อิสวาสุ สุสวาอิ พุทธปิติอิ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ตะโจ พระพุทธเจ้าจงมาเป็นหนัง มังสัง พระธรรมเจ้าจงมาเป็นเนื้อ อัฐิพระสังฆเจ้าจงมาเป็นกระดูก ตรีเพชรคงคง อิสวาสุ สุสวาอิ พุทธปิติอิ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ตะโจ พระพุทธเจ้าจงมาเป็นหนัง มังสัง พระธรรมเจ้าจงมาเป็นเนื้อ อัฐิพระสังฆเจ้าจงมาเป็นกระดูก ตรีเพชรคงคง อิสวาสุ สุสวาอิ พุทธปิติอิ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ตะโจ พระพุทธเจ้าจงมาเป็นหนัง มังสัง พระธรรมเจ้าจงมาเป็นเนื้อ อัฐิพระสังฆเจ้าจงมาเป็นกระดูก ตรีเพชรคงคง อิสวาสุ สุสวาอิ พุทธปิติอิ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ตะโจ พระพุทธเจ้าจงมาเป็นหนัง มังสัง พระธรรมเจ้าจงมาเป็นเนื้อ อัฐิพระสังฆเจ้าจงมาเป็นกระดูก ตรีเพชรคงคง อิสวาสุ สุสวาอิ พุทธปิติอิ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ตะโจ พระพุทธเจ้าจงมาเป็นหนัง มังสัง พระธรรมเจ้าจงมาเป็นเนื้อ อัฐิพระสังฆเจ้าจงมาเป็นกระดูก ตรีเพชรคงคง อิสวาสุ สุสวาอิ พุทธปิติอิ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ตะโจ พระพุทธเจ้าจงมาเป็นหนัง มังสัง พระธรรมเจ้าจงมาเป็นเนื้อ อัฐิพระสังฆเจ้าจงมาเป็นกระดูก ตรีเพชรคงคง อิสวาสุ สุสวาอิ พุทธปิติอิ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ตะโจ พระพุทธเจ้าจงมาเป็นหนัง มังสัง พระธรรมเจ้าจงมาเป็นเนื้อ อัฐิพระสังฆเจ้าจงมาเป็นกระดูก ตรีเพชรคงคง อิสวาสุ สุสวาอิ พุทธปิติอิ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ ตะโจ พระพุทธเจ้าจงมาเป็นหนัง มังสัง พระธรรมเจ้าจงมาเป็นเนื้อ อัฐิพระสังฆเจ้าจงมาเป็นกระดูก ตรีเพชรคงคง อิสวาสุ สุสวาอิ พุทธปิติอิ